การเคลื่อนย้ายกายทิพย์ หนึ่ง ความสัมพันธ์ระหว่างกายทิพย์ที่ถอดออกมากับกายเนื้อ กายทิพย์ที่ถอดออกมานั้น เปรียบเสมือนเป็นดวงตา หรือกล้องถ่ายทอดโทรทัศน์วงจรปิด และดวงตานี้มีสายใย หรือสายโทรศัพท์มาพ่วงติดกับกายเนื้อ ซึ่งจะคอยรับและบันทึกความรู้สึกทั้งภาพและเสียง กายเนื้อนี้ยังเป็นเสมือนรังหรือบ้านของกายทิพย์ เพราะเมื่อตกใจแล้ว กายทิพย์จะต้องรีบวิ่ง ดีดกระโจนกลับเข้าร่างทันที และกายเนื้อยังเป็นฐานสั่งการกายทิพย์ให้ปฏิบัติการตามคำสั่งด้วย แต่เมื่อถอดกายทิพย์จนแยกออกจากกายเนื้ออย่างสมบูรณ์แล้ว กายทิพย์นี้จะแยกออกจากกายเนื้ออยู่ตลอดเวลา อยู่ในลักษณะเป็นเงาตามตัวของกายเนื้อ โดยมีสายใยทิพย์เชื่อมโยงอยู่ และตอนนี้กายทิพย์จะไม่อยู่ใต้บังคับบัญชาของกายเนื้อเสมอไป กายทิพย์กลับจะเป็นศูนย์เตือนสติ ป้อนความรู้ให้กับกายเนื้อ ให้รู้จักผิดถูกชั่วดี สอง เริ่มเคลื่อนย้ายกายทิพย์ กำหนดจิตใจความนึกคิดจากกายเนื้อสั่งการ และบังคับให้กายทิพย์เคลื่อนที่เดินสำรวจภายในห้องก่อน จนถึงสำรวจทั้งบ้าน จุดมุ่งหมาย พยายามดูวัตถุสิ่งก่อสร้างให้ถูกต้อง ทั้งสีสันและรูปร่าง ถ้าผิดจากความเป็นจริง ให้ฝึกการส่งกระแสจิต จดจ่อเข้าที่กายทิพย์ใหม่ ตามวิธีเบื้องต้นที่กล่าวมาแล้ว การที่ยังมองอะไรไม่ถูกต้องตามความเป็นจริงนั้น เพราะว่ากายทิพย์ที่กระจายอยู่ในกายเนื้อยังถอดออกมาไม่หมด จึงต้องฝึกเพิ่มเติมใหม่ เมื่อท่านฝึกจนหลับตา เห็นวัตถุธาตุไม่ผิดจากความเป็นจริงแล้ว ก็ขอให้เริ่มพิสูจน์เรื่องวิญญาณ ด้วยการเพ่งมองไปที่หน้าโต๊ะหมู่ หรือหิ้งบูชาพระ หรือระลึกถึงครูบาอาจารย์ ขอชมบารมีท่าน ถ้าภาพไม่ชัด ให้ค่อยๆส่งจิตใจความนึกคิดเข้าไปที่ภาพนั้น ภาพนั้นก็จะค่อยๆชัดขึ้นตามกำลังสมาธิ ในขณะเดียวกัน ถ้าท่านพบเห็นภาพที่น่ากลัว ไม่ต้องตกใจ ตั้งใจให้มั่น ระลึกถึงครูบาอาจารย์ ส่งจิตใจความนึกคิดเข้าไปเสริม เพิ่มเติมภาพนั้นให้ชัดขึ้น แล้วส่งกระแสจิตสนทนากับสิ่งที่เกิดขึ้น ฝึกเช่นนี้จนเกิดความเคยชิน และคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้ แล้วค่อยเคลื่อนกายทิพย์ ไปสนทนากับเจ้าที่ เจ้าบ้าน หรือดวงวิญญาณอื่นภายในบ้าน สาม ฝึกจนเกิดความเคยชินแล้ว ให้ระลึก อาราธนาครูบาอาจารย์ หลวงพ่อโต ที่เราเคยสนทนาที่หน้าหิ้งพระนั้น โปรดเมตตา พาท่านไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ที่ท่านเห็นว่าสมควร บางครั้ง เราต้องการจะพิสูจน์ว่า กายทิพย์เรามีความแข็งแกร่ง และแม่นยำขนาดไหน เมื่อถอดกายทิพย์ไปถึงสถานที่นั้นแล้ว จดจำเหตุการณ์และวันเวลาขณะนั้นไว้ แล้วนำไปเทียบหาความจริงกับเพื่อนคนนั้น ที่เราได้ถอดกายทิพย์ไปหา ทุกครั้งที่ถอดกายทิพย์ไปต่างถิ่น ต้องเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางในถิ่นนั้นด้วยการกราบไหว้ และอย่าทำอะไร ที่เป็นการลบหลู่ดูหมิ่นท่านด้วย ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์นำพา ห้ามถอดจิตไปไหนอย่างเด็ดขาด ต้องฝึก จนกว่าครูบาอาจารย์จะสอนบทเรียน และชี้แนะจนเอาตัวรอดได้ ท่านก็จะปล่อยให้เราไปไหนมาไหนด้วยความอิสระ หมายเหตุ การฝึกถอดกายทิพย์นี้ ใหม่ๆต้องใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง หรือสิบห้านาที จึงจะสามารถรวมจิตเป็นหนึ่งถอดกายทิพย์ได้ ท่านจะต้องฝึกจนสามารถรวมจิตใจความนึกคิดให้เป็นหนึ่ง ถอดกายทิพย์ให้ได้ในชั่วพริบตาเดียว จึงจะใช้ได้ตาทิพย์ ก่อนอื่นต้องอธิบายให้เข้าใจภาวะทิพย์อำนาจก่อน ของทิพย์เป็นของละเอียดอ่อนยิ่งกว่าอนูปรมาณู ซึ่งเรียกว่ามวลสาร ดังนั้น เมื่อเราจะไปมองเห็นของเล็กๆเราก็ต้องรวบรวมพลังกายในกายจากการฝึกอบรมจิตให้สงบละเอียดลงละเอียดลง จนอยู่ในสภาพภาวะเดียวกัน กับมวลสารที่เราจะสัมผัส เหมือนปรับสภาพตัวเรา ให้เป็นเครื่องรับภาพโทรทัศน์ เพื่อรับภาพที่เป็นกระแสคลื่นอยู่รอบๆตัวเรา ซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ เมื่อท่านฝึกผ่านบทเรียนที่สี่ คือ ได้ปฐมฌานแล้ว ถ้าท่านฝึกต่อไปเรื่อยๆ ก็มีเพียงสงบอยู่นั่น แม้บางครั้ง อาจจะเกิดฤทธิเดชบางอย่างขึ้นมาบ้าง ก็ไม่รู้หนทางที่จะศึกษาให้เจริญขึ้น ไต่ไปสู่การที่จะใช้อำนาจพลังจิตนั้นได้ ดังนั้น ท่านควรฝึกบทนี้ต่อไป เพื่อพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับโลกทิพย์ จิตวิญญาณ เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติ ตายแล้วไม่สูญ กฎแห่งกรรมมีจริง และยังสามารถมองเห็นที่มาของอุปสรรคที่ขวางกั้นจิต ในการเจริญสมาธิ เพื่อจะได้หาทางแก้ไขต่อไป เมื่อท่านฝึกปฏิบัติจิตสำเร็จผ่านบทปฐมฌานแล้ว ท่านจะมีจิตใจสบาย เห็นดวงแก้วที่เราจดจ่อนั้น ค่อยๆเรืองแสงจนค่อยๆสว่าง มากขึ้น ถึงขั้นแสงจ้าจัดแรงกล้า ไม่แพ้ดวงอาทิตย์ และความสว่างนี้จะคงตัวอยู่ได้นาน ไม่ลดลงไปอีก เมื่อท่านได้ปฏิบัติจิตอย่างสม่ำเสมอ จากนั้น ท่านรวมกระแสจิตใจความนึกคิดที่เป็นหนึ่งนั้น ค่อยๆบีบรัด ให้ปลายแหลมเหมือนเข็ม แล้วค่อยๆน้อมกระนำกระแสจิตนั้น มุ่งไปเฉพาะที่ส่งเข้าไปที่ศูนย์กลางดวงแก้วนั้น อย่างช้าๆ เรื่อยๆ ไม่ขาดสาย มิช้ามินานก็จะเห็นภาพค่อยๆเกิดขึ้นอย่างเลือนลาง ขอให้ท่านส่งกระแสจิตใจความนึกคิดเข้าเพิ่มเติมที่ภาพนั้นอีกต่อไป ภาพนั้นก็จะค่อยๆชัดมากขึ้น ตามกำลังของสมาธิ จนเห็นภาพนั้นเหมือนของจริงที่มองด้วยตาเนื้อ คือเหมือนลืมตามองเห็น คนไม่ฝึกสมาธิจิตจะหยาบ มองเห็นแต่ของหยาบหยาบ คนฝึกจิตให้ละเอียดสุขุม ย่อมมองเห็นของละเอียด ในวงเล็บของทิพย์ได้ ตาทิพย์นั้นมองเห็นได้สองสิ่งคือ หนึ่ง ของทิพย์ เช่น วิญญาณ และวิมาน หรือนิมิตแห่งทิพย์ สอง วัตถุธาตุ คือ วัตถุที่เรามองเห็นด้วยตาเนื้อ คือ เหมือนลืมตาดู คนที่ฝึกได้ตาทิพย์ใหม่ๆ ควรจะทดลองด้วยการ ฝึกหน้าหิ้งพระ ขอชมบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชา โดยอย่าได้ไปอยากสอดรู้สอดเห็นสิ่งอื่น นอกหิ้งพระ มิฉะนั้นแล้ว อาจจะได้รับอันตราย ภาพที่เห็นครั้งแรกจะเป็นพวกทิพย์ คือ วิญญาณ ส่วนมากเป็นนิมิตที่ยังไม่แน่นอนถูกต้องเสมอ เพราะพลังจิตเรายังอ่อน อาจจะเป็นภาพหลอกหลอน หรือภาพเนรมิตมาบังเราได้ ขอให้ท่านวางใจเป็นกลาง เฉยๆก่อน แล้วส่งกระแสจิตใจความนึกคิด ไปเพิ่มที่ภาพนั้น ภาพนั้นก็จะค่อยๆชัดขึ้นมา และมองไปโดยไม่ปรุงแต่งแบบไม่มีความอยากรู้ และต้องไม่กลัวภาพที่เกิดขึ้น แม้ว่าจะน่ากลัว เมื่อท่านฝึกดูเหตุการณ์ในปัจจุบันได้แล้ว และเมื่อฝึกต่อจนเกิดพลังแข็งแกร่งแล้ว ก็จะสามารถมองไปข้ามทวีป และเรื่องอนาคตได้ แต่เรื่องอนาคตนี้อาจจะไม่แน่นอนเสมอไป เพราะยังมีวิบากกรรมเข้ามาปรุงแต่งให้เปลี่ยนแปลงได้ และมองถอยไปในอดีตได้ แต่ยังไม่ลึกพอที่จะระลึกชาติ ซึ่งส่วนมากจะสามารถมองเห็นเหตุการณ์เฉพาะที่เราอธิษฐานจิต เช่น อยากรู้สาเหตุที่นั่งปฏิบัติจิตแล้วจิตไม่สงบ เมื่อน้อมจิตไปตามคำอธิษฐาน ก็จะเห็นภาพเหตุการณ์ที่เป็นเหตุบังปัญญาไม่ให้บรรลุทางสงบ จำไว้ว่า ถ้าได้เห็นเรื่องของโลกวิญญาณแล้ว อย่าได้ทำเป็นคนปากเปราะ เห็นอะไรเที่ยวพูดเที่ยวเล่าให้ใครต่อใครฟัง ท่านต้องพิจารณาว่า สมควรบอกหรือไม่ เพราะถ้าบอกสุ่มๆไป ท่านอาจจะต้องรับกรรม ในฐานะเอาเรื่องของโลกวิญญาณมาเปิดเผย โดยพูดแล้วอาจจะเกิดความเสียหายกับโลกวิญญาณ เหตุทั้งนี้ เพราะว่าการเอาเรื่องอีกโลกหนึ่ง มาบอกเล่าให้คนอีกโลกหนึ่งฟัง คนส่วนมากจะไม่เชื่อ แล้วก็จะกล่าวคำพูดหยาบช้าสบประมาทโลกวิญญาณ ทำให้เกิดภาวะกฎแห่งกรรม ลงโทษผู้พูดคำสบประมาทนั้นได้ ซึ่งก็อาจจะพาให้ท่านเดือดร้อนไปด้วย ต่อไป พิสูจน์มองวัตถุธาตุด้วยตาทิพย์ คือ เมื่อท่านฝึกจนบรรลุตาทิพย์แล้ว หัดหลับตามองเห็นภาพวัตถุต่างๆให้ชัด เหมือนลืมตาดู และจะแน่นอนต้องฝึกจนถึงขั้นหลับตาอ่านหนังสือได้ ไม่ผิดแม้สักตัวเดียว แสดงว่าท่านจบหลักสูตรการฝึกตาทิพย์แล้ว ขอแสดงความดีใจกับท่านมาณโอกาสนี้ ระหว่างฝึกตาทิพย์นี้ หนึ่ง ใบหน้าและลูกตาจะไม่มีอาการบิดเบี้ยว สอง ประสาททุกส่วนจะไม่มีอาการตึงเครียด สาม จำไว้ว่า นี่คือการฝึกทิพย์อำนาจ ไม่ใช่ฝึกตาเนื้อ ฝึกรักษาโรค โรคภัยไข้เจ็บนั้น เกิดจากกรรมสองประเภท ประเภทที่หนึ่ง เกิดจากกรรมในอดีตชาติ ส่งผลมาตามล้างตามสนอง ให้วิบากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ หรือกรรมที่ก่อไว้ในปัจจุบันชาติ ส่งผลตามทันในชาติเดียวกันนี้ ประเภทที่สอง เกิดจากการเสื่อมโทรมของร่างกาย ที่เป็นไปตามภาวะธรรมชาติ เกิด แก่ เจ็บ หรือเกิดจากการที่มนุษย์ไม่รู้จักรักษาพยาบาลร่างกายให้แข็งแรง ที่จะไม่ให้ร่างกายเสื่อมเร็วก่อนอายุขัยอันควร ดังนั้น การรักษาโรค จึงเป็นการดูแลกรรมคนป่วย และส่วนมาก คนป่วยเล็กน้อย ไม่ค่อยจะหาหมอรักษา จะรักษาต่อเมื่อโรคกำเริบจนอาการหนักแล้ว การรักษาโรคนี้ เขาพูดกันว่า มาเป็นภูเขา ไปเป็นเส้นผม คือเวลาป่วยขึ้นมา ส่วนมากจะมีอาการหนัก แต่เวลาจะหายนั้น ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป หายไปทีละเล็กทีละน้อย ถ้าท่านคิดจะสงเคราะห์ ช่วยรักษาโรคให้คนป่วยแล้ว ต้องอาศัยตาทิพย์ พิจารณาดูเรื่องกรรมวิบากของเขาก่อน แล้วจึงค่อยๆรักษาให้หายได้ พร้อมกับแนะนำให้คนป่วย หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ ฝึกสมาธิ ทำใจให้สงบ ควบคู่กับการทำบุญสร้างกุศล ช่วยเหลือคนอื่นด้วยกำลัง หรือปัจจัย ตามกำลังความสามารถของตนที่จะทำได้ดีที่สุด ต่อไปนี้ ศึกษาวิธีรักษาโรค หนึ่ง ตรวจรักษาโรค ถ้าคนป่วยมาหาท่าน บอกว่า ปวดตรงนี้ ปวดตรงนั้นแล้ว ขอให้ท่านหลับตา รวมจิตเป็นหนึ่ง ให้เป็นดวงแก้ว ส่งข้ามไปตำแหน่งที่ปวด ท่านจะพบว่า เป็นสิ่งมหัศจรรย์ ที่เห็นกล้ามเนื้อเส้นเลือดอย่างชัดเจน ยิ่งกว่าเครื่องเอ็กซเรย์ และอาจจะพบว่า บริเวณที่ปวดนั้น เส้นเลือดบวม หรือช้ำหนอง หรือมีเนื้องอกทับอยู่บนเส้นประสาท ท่านก็บีบดวงแก้วให้เล็กลง แล้วค่อยๆละลาย บริเวณปวดนั้น ให้ค่อยๆคืนสู่สภาพปกติ โดยใช้วิธีการนึกมโนภาพว่า ค่อยๆหายไป หายไป พอเราถอนดวงจิตกลับคืนสู่ร่างแล้ว อาการของคนไข้ก็จะบรรเทาได้ แต่ทางนี้จะหายเร็วหรือไม่หาย ต้องพิจารณาขึ้นกับเจ้ากรรมนายเวรด้วย สอง วิธีส่งกระแสจิตเข้าสัมผัส คนป่วยมีอาการป่วยเหมือนข้อหนึ่ง แต่เราพลังจิตยังไม่แข็งแกร่งพอ ให้สัมผัสร่างกายคนป่วยด้วยมือหรือไม้เท้า มีดหมอก็ได้ โดยส่งดวงแก้วผ่านไปตามมือหรือไม้เท้า หรือมีดหมอเข้าไปในกายเนื้อคนป่วย แล้วค่อยๆวิ่งไปตามกายเนื้อคน สู่ตำแหน่งที่ปวด ก็จะพบ และรักษาเหมือนข้อหนึ่งสาม วิธีรักษาคนป่วยที่ถูกผีสิง ถ้าบังเอิญหลับตามองไปเห็นผีสาง ยักษ์ อสุรกาย คุมร่างกายเนื้อคนป่วยอยู่ ไม่จำเป็นแล้ว อย่าแตะต้องเขาเหล่านั้นจะดีกว่า เพราะ ถ้าท่านพลังจิตไม่แข็งแกร่งพอ ท่านอาจจะถูกมารร้ายเหล่านั้นทำร้ายท่านได้ หรืออาจจะถูกทำลายกายทิพย์ ให้สะเทือนแตกกระจายถึงตายได้ ควรจะเจรจาพูดกับวิญญาณดีๆ ให้อโหสิกรรมกัน ถ้าต้องการอะไร ก็จะให้คนป่วยจัดทำตามความประสงค์ ที่สามารถปฏิบัติตาม คำขอได้ และจะทำบุญอุทิศกุศลไปให้ด้วย แล้วขอให้ไปเสียดีๆจะได้หมดเวรซึ่งกันและกัน อย่าได้จองเวรกันต่อไปอีกเลยในขณะเดียวกัน ถ้าท่านคิดว่า ท่านมีความสามารถแล้ว พร้อมที่จะสงเคราะห์ช่วยเหลือคนป่วยแล้ว เมื่อเจรจาดีๆไม่ได้ผล ไม่ยอมไป ควบคุมใจให้ตั้งจิตมั่นๆรวมดวงจิตให้เป็นดวงแก้วที่แข็งแกร่ง แผ่รัศมีเข้าไปขับไล่วิญญาณนั้นออกจากกายเนื้อคนป่วย ให้ขับออกวันละนิดละนิด กายเนื้อคนป่วยจะได้ไม่เสื่อม ขอให้เข้าใจว่า วิญญาณที่เข้ามาแฝงนั้น เปรียบเสมือนต้นไทร ที่เข้ามาเกาะงอกรากบนต้นไม้จริง คือกายเนื้อ ยิ่งอยู่นานวัน รากไทร ยิ่งชอนชัยเข้าไปในกายเนื้อคนไข้มากขึ้น ท่านจะต้องค่อยๆตัดรากไทรไปทีละราก จนกว่าต้นไทรจะล้มคว่ำออกจากกายเนื้อคนป่วย ถ้าท่านหวังขับไล่ให้สำเร็จผลโดยเร็ว ระวังคนป่วยจะตาย เพราะกายเนื้อเสื่อม กายทิพย์แตก หรือบางครั้ง ดวงวิญญาณร้ายนั้น ก่อนจะออกไปได้ กระชากดวงวิญญาณคนป่วยออกไปด้วย คนป่วยก็จะตายทันที ท่านเองระวังจะต้องติดคุกติดตาราง เพราะความประมาท เนื้อไม่ได้กิน หนังไม่ได้รองนั่ง แล้วเอากระดูกไปแขวนคอ และให้ระวังการไปอาบน้ำมนต์ให้คนไข้ที่ป่วย เพราะถูกน้ำมันพราย หากท่านไม่ทำน้ำมนต์อาบน้ำชำระร่างกายแล้ว ท่านจะป่วยเป็นแผลผุพองทั้งตัว กินยาก็ไม่หาย จนกว่าจะรักษาด้วยการอาบน้ำมนต์ให้กับตนเอง หมายเหตุ การรักษาโรคภัยไข้เจ็บนั้น ส่วนมากเป็นกรรมเก่าของคนป่วย ท่านจะต้องให้คนป่วยทำบุญใส่บาตร สร้างกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ท่านในฐานะผู้รักษาเป็นการดุลกรรม ก็ต้องปฏิบัติเช่นเดียวกันตามที่กล่าวมา และเพื่อรักษาอำนาจฌาน และความบริสุทธิ์ของจิตใจ ต้องถือศีลแปดอาทิตย์ละหนึ่งวัน และวันนั้น พยายามเข้าปฏิบัติจิตฝึกสมาธิบ่อยๆด้วย